ครับท่านผู้ชม มื้อนี้ผมก็มาหาอ้ายชายอยู่ดงหลวงครับ ทีมงานตกปลาเหวี่ยงอัดฟัดครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้มาตกปลาครับ มื้อนี้มาตีปลามาตีต่อครับ มากับพรานเบ เจ้าเดิมครับ
เยี่ยมพี่น้องเยี่ยมโอ้ยขับรถมาไกล
ครับพรานมิกครับ ขับรถมาไกลครับ
ขับรถมา
สวัสดีครับอ้ายชายสวัสดีครับ จังไดก็ติดตามชมมึงเด้อครับ เป็นจังไดก็ได้
เมื่อยพี่น้องเมื่อยขับรถไกลก็ดอก
ทางดงหลวงเพิ่นก็ไปเก็บเห็ดคือกันครับ แต่ว่าผมไปตีต่อครับ
มองนอกจาก
กำลังออกเดินทางครับผม หลายกระโดดแม่ต่อครับหนึ่ง เอาครับพี่น้องเอ้ย พอสองหั่งแล้วครับ หากเอาบ่ได้ มาหอดอ่างห้วยนางยอดครับ ดงหลวง กำลังรอเบิ่งครับ ต่อครับ โอ้พี่น้องบ้านเฮามาเก็บเพชรหลายๆครับ อยู่ดงหลวงครับ
ยาไทยเฮ็ด
โอ้เดี๋ยวเต็มตาเลยคุณแม่
ต่อได้แม่งบุงแม่ต่อได้ส่งต่อดิน
ครับ
เฮ็ดขยับบาน
จากบ้านแม่แล้วเนาะครับโอ้เฮ็ดดินเนาะ
นี่
ครับ
เฮ็ดทำ
คุณยายก็ได้หลายอยู่เนาะครับสองตาครับ
ดีดีดี สองกระตาแล้วมันห้ลายสองกระตาซื่อๆได้มันสองหลายเฮ็ดได้
โอ ย ครับ
หลายกระตามันหลายเฮ็ด
พอได้อยากได้กินเนาะครับเนาะ
เฮ็ดไม่ได้
ตอนนี้มาหอดวัดถ้ำช้างแล้วครับ พอต่อสามหั่งมีแต่อยู่ในสวนเขาครับ จักสีเหี่ยวจักสีบ่เหี่ยวแล้วครับมื้อนี้ มาหอดอ่างเก็บน้ำภูพานหน่อยครับ ตอนนี้ครับ บรรยากาศดีครับ ผมหลังจากเดินทางมาจนเหนื่อยมาเพาะแล้วครับ เพาะหลายห้างนะครับ แต่ว่ามันอยู่ในเถียงเขาห้างนี้อยู่ในป่า มาเพาะแล้วครับ กำลังเตรียมการเอานะครับ ห้างใหญ่เป็นไรดอกครับ นะครับ นี่กุ๊กกุ้งครับผม เป็นเตรียมการแล้วผมก็ ขอถอยออกไปอยู่ข้างนอก พรานเบเป็นผู้เอาครับผม อยู่ในป่าหกขนาดเลยครับเป็นกำลังใส่สุดครับตอน ใส่สุดแล้วผมก็ขอถอยออกไปหาอยู่ข้างนอกครับ เขาใส่ล่ะ เขาสุดเลย ไหนครับเอาลงยากไหนบ่ไร
รถดีอยู่ มันได้เนาะ สองขานะ
ครับ สุดกับขาจะเขาได้ยังไง ตอนนี้ก็ยังพอการกัดของ ง่าย ลงกัน อยู่บ้านหนองยางครับ อำเภอดงหลวงครับ มื้อนี้ก็ได้ห้างเดียวแหละครับหมานอยู่ครับ โอ้ห้างในห้างเดียวครับนอกนั้นอยู่ในสวนเขา ครับคลิปนี้ก็ เดินทางมาถึงบ้านอ้ายแล้ว ก็ขอจบคลิปกันเพียงแค่นี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ